เบิ่งจ้าทางสเปน มื้อนี้อากาศครึ้มๆ ฝนตก ฝนตกถนนเปียก แม่แยะอยู่จ้ะ ฝนตก ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งจ้ะ เวลาสองทุ่มครึ่ง จะว่าเป็นจั่งใดสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งนะคะ ตรงเป๊ะเลยตอนที่ขึ้นมาถ่ายนี่เป๊ะเลย ฟ้ายังแจ้งจังปางอยู่ เอาขึ้นก่อนรถเขามา เดี๋ยวจะจับไปทะเบียนเขา จ้า เวลาสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง เบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ฝั่งหนึ่งของตึก นี่ละจ้ะ แจ้งจังปางไฟบ่ทันได้เปิด สองทุ่มครึ่ง หนาวไหม ฝนตกแล้วหนาว โอ้ ตึกเขาเจ้า ตึกเขาเจ้า เอ่อ เป็น เป็นจั่งใดจ้ะ ตึก ตึกเก่าบ้านร้างเขาเจ้า เป็นตาย้านบ่ ย้านผีหลอกบ่จ้า ผีหลอกเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งระวังผีหลอกเด้อนี่ บ่มีแนวลงแหมจ้ะ มาถ่ายให้เบิ่ง เออ มาถ่ายให้เบิ่งอันนี้แหม เขาเอิ้นหยังก่อ เบิ่งไอ้ เบิ่งเวลาสองทุ่มครึ่งมันคือไอ้ สองทุ่มครึ่งมันหยังไอ้แจ้งจังปางอยู่พี่น้องจ๋า สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง หันไปเบิ่งตึกร้างเพิ่น เอ้า อันนี้คือประเทศสเปนนะคะ ประเทศสเปน สายไฟมายงมายัง นี่จ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า มักบ่มักก็กดให้โลด เบิ่งให้โลด สงสารแม่ลูกอ่อนแหน่ ตัวสิได้แต่ละคลิป